สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินก็มีข่าวด่วนมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นั่นก็คือทางการของยูเครนนั้น พวกเขาได้เปิดปฏิบัติการโต้ตอบกับกองทัพรัสเซียในเมือง Bakhmut เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสถานการณ์การรุกโต้ตอบกลับเมื่อวานนี้จะเป็นอย่างไร ยูเครนนั้นรุกไปที่ไหนและพวกเขาใช้ยุทธวิธีและอาวุธอะไรบ้าง ในการเข้าตีกองทัพรัสเซียในครั้งนี้ และผลการรบนั้นจะออกมาในรูปแบบไหน นอกจากนี้นะครับเราก็ยังจะคงไปติดตามสถานการณ์การรบในยูเครนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในรอบวันที่ผ่านมานั้นมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้น และเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาแอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานข่าวของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเมื่อวานนี้กองทัพของยูเครนพวกเขาก็ได้เปิดปฏิบัติการรุกโต้ตอบกับกองทัพรัสเซียและกองทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปในเมือง Bakhmut เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเป้าหมายของทางยูเครนนั้นได้ทำการโจมตีกองทหารรัสเซีย และทหารรับจ้างบริเวณปีกทั้งสองข้างทางด้านทิศใต้และบริเวณทางทิศเหนือครับ ซึ่งการรบบริเวณทางด้านทิศใต้นั้นกองทัพของยูเครนสามารถผลักดันกองกำลังของรัสเซียให้พ้นไปจากแนวถนนได้สำเร็จครับ ซึ่งทางนี้พวกเขาก็ได้อาศัยฐานราบพร้อมยานเกราะเบา เข้าทำการบุกตะลุยกองทัพรัสเซียที่ทำการรบอยู่ณบริเวณนั้น นอกจากนี้ยังมีการเสริมรถถังแบบ T-64 จำนวน 3 คันนะครับในการรุกเข้าหากองทัพของรัสเซียทำให้พวกเขานั้นมีอำนาจการยิงสนับสนุนที่รุนแรง จนทำให้กองทัพรัสเซียนั้นต้องล่าถอยออกไปในที่สุดครับ ส่วนการรบบริเวณทางด้านทิศเหนือนั้นเนื่องจากว่าพื้นที่นะครับเต็มไปด้วยน้ำเจิ่งนอง เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางการของยูเครนเคยได้ทำลายเขื่อน และปล่อยน้ำนะครับเข้าไปยังพื้นที่เหล่านั้น การรบจึงจำเป็นต้องใช้ฐานราบในการเข้าประทะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทางการของยูเครน พวกเขาก็ยังมีความได้เปรียบกองทัพรัสเซีย โดยเฉพาะการยิงสนับสนุนจากระบบจรวดไหลลำกล้องแบบ M142 ไฮมัดซึ่งมีความแม่นยำสูงทำการยิงโจมตีกองทหารรัสเซียที่ตั้งมั่นอยู่บริเวณโรงงานของทางยูเครน ทางด้านทิศเหนือของเมือง Bakhmut ครับ ซึ่งข้อสังเกตในการรบครั้งนี้กองทัพยูเครนนั้นพวกเขาได้เปรียบกองทัพรัสเซียในเรื่องของกล้องสร้างภาพความร้อนที่ติดตั้งมากับโดรนทำให้พวกเขานั้นสามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งของทหารรัสเซียได้อย่างง่ายดายนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาจึงใช้ปืนใหญ่สนาม และระบบจรวดไหลลำกล้องที่มีระยะยิงไกล และมีความแม่นยำที่เหนือกว่าของกองทัพรัสเซียทำการยิงสนับสนุนฐานราบของพวกเขาได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับถือได้ว่าเป็นข้อได้เปรียบเป็นอย่างมาก เพราะว่าปืนใหญ่ของทางยูเครนนั้นมันแตกต่างจากทางรัสเซียมาก ปืนใหญ่จากฝั่งตะวันตกนั้นถือได้ว่ามีความแม่นยำสูง สามารถทำการยิงสนับสนุนเพื่อดำเนินกลยุทธ์ได้อย่างสะดวกกว่านั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมสถานการณ์การรบในเมือง Bakhmut นั้นก็ยังคงดำเนินต่อไป และทางการของยูเครนก็เริ่มได้เปรียบเล็กน้อยครับสำหรับจุดประสงค์ในการรุกโต้ตอบกลับของกองทัพยูเครนในเมือง Bakhmut นั่นก็คือพวกเขาต้องการเปิดเส้นทางส่งกำลังบำรุงไปยังเมือง Bakhmut บริเวณทางตอนใต้ ส่วนทางทิศเหนือนั้นพวกเขาก็ต้องการผลักดันปีกของรัสเซียไม่ให้รุกคืบไปที่เมืองโซโรเวียน หรือว่าเมืองคามาทอได้ครับ ซึ่งถ้าเรามองจากจุดนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าทางกองทัพยูเครนจะไม่ทำการถอนทหารออกจากเมือง Bakhmut ไปอย่างง่ายๆอย่างแน่นอนครับ ส่วนทางการของรัสเซียเองหากว่าต้องการเมือง Bakhmut จริงๆ พวกเขานั้นอาจจะต้องสูญเสียกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์อีกมาก ซึ่งก็ไม่แน่ว่าจะสามารถยึด Bakhmut ได้หรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีสถานการณ์การรบคืบหน้าอย่างไร แอดมินก็จะนำเหตุการณ์เหล่านั้นมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบอย่างทันท่วงทีนะครับ อย่างไรก็ตามแอดมินนั้นก็มีความมั่นใจว่าทางการของยูเครนจะสามารถรักษาเมือง Bakhmut ไปได้อีกนานเลยล่ะครับ ข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือประธานาธิบดีของทางยูเครนนายวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนทหารในแนวหน้าใกล้กับแนวรบ Bakhmut ครับ ซึ่งเมืองดังกล่าวก็คือเมืองคอนเตียนตินิฟกาซึ่งอยู่ห่างจากแนวหน้าเมือง Bakhmut ประมาณ 25 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งระยะนี้ก็อยู่ในระยะยิงปืนใหญ่ของทางรัสเซียนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องยอมรับน้ำใจของเซเลนสกี้ว่าเขามีความกล้าหาญและก็ไม่ได้ทิ้งทหารของพวกเขาให้สู้รบแต่เพียงลำพังนะครับ การมาครั้งนี้ก็เพื่อปลุกใจทหารกล้าให้ทำการสู้รบเพื่อปกป้องประเทศชาติต่อไป ซึ่งขวัญกำลังใจของทหารนั้น ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งได้ครับ เหมือนอย่างในคลิปเมื่อวานนะครับคุณผู้ชมเหตุผลการสู้รบของทหารยูเครนนั้น มันมีมากมายมีความชอบธรรมเหนือกว่ากองทหารรัสเซียมากมายนะครับ พวกเขานั้นสู้อยู่ที่นี่ตายอยู่ที่นี่เพื่อบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาเพื่ออนาคตลูกหลานของพวกเขานั่นเองครับ ซึ่งกองทหารยูเครนประชาชนและรัฐบาลของพวกเขานั้นมีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการที่จะร่วมมือร่วมใจกันปกป้องการรุกรานจากทางรัสเซียครับ ซึ่งแอดมินนั้นก็มองไม่เห็นเลยว่าทางการของรัสเซียนั้นจะสามารถเอาชนะกองทัพของยูเครนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจอย่างนี้ไปได้อย่างไรครับ เอาละครับคุณผู้ชมเราจะมาดูข่าวต่อมาซึ่งมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับโดยทางการของยูเครนนั้นพวกเขาได้ใช้เรือที่เป็นโดรนนะครับเข้าทำการโจมตีเรือรบของทางรัสเซียในบริเวณท่าเรือเซวัสโทโปครับจากรายงานเบื้องต้นนั้นมีผู้พบเห็นโดรนหลายลำของทางยูเครนเข้าโจมตีเรือรบของทางรัสเซียแต่ทางการของรัสเซียนั้นก็สามารถสกัดกั้นโดรนของยูเครนได้เป็นส่วนใหญ่ครับซึ่งทางนี้ก็ยังไม่มีรายงานว่าเรือรบของทางรัสเซียนั้นได้รับความเสียหายหรือไม่อย่างไรนะครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมการโจมตีท่าเรือเซวัสโทโปนั้นซึ่งมีระยะห่างจากทางฝั่งที่ทางยูเครนยึดครองอยู่ก็ราวๆ145 ไมล์ทะเลนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นระยะทางที่ไกลเอาเรื่องและยูเครนนั้นมีขีดความสามารถในการโจมตีแบบนี้ทางการของรัสเซียก็ต้องมีหนาวหนาวร้อนๆบ้างล่ะครับ เอาละครับคุณผู้ชมสุดท้ายนี้เราจะมาปิดคลิปด้วยการที่ทางการของรัสเซียนั้นพวกเขาเตรียมที่จะส่งรถถังแบบ T-54/55 ไปทำการซ่อมบำรุงและเตรียมที่จะส่งไปทำการรบในแนวหน้าที่ประเทศยูเครนครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมรถถังรุ่นนี้มันก็ถือได้ว่าเป็นรถถังที่มีความเก่าแก่เป็นอย่างมากโดยรถถังแบบ T-54 นั้นมันมีจุดอ่อนที่สำคัญก็คือเกราะของพวกมันนั้นมีความบางเป็นอย่างมากครับและถึงแม้ว่ารถถังรุ่นนี้ยังสามารถทำการวิ่งได้หรือว่าทำการยิงได้อยู่มันนั้นดูเหมือนว่าพอจะยังมีประโยชน์อยู่ก็ตามนะครับแต่แอดมินนั้นก็คิดว่าพลรถถังของทางรัสเซียก็คงจะไม่คิดเช่นนั้นครับเพราะว่าหากใครโชคดีได้ไปนั่งอยู่ในรถถังรุ่นนี้ก็เท่ากับว่าพวกเขานั้นได้นั่งอยู่ในโรงศพติดล้อแล้วครับเพราะว่าเกราะรถถังแบบ T-55 นั้นที่ป้อมปืนมันมีความหนาราวๆ200 มิลลิเมตรส่วนบริเวณด้านหน้านั้นก็มีความหนาเพียงแค่100 มิลลิเมตรเท่านั้นครับดังนั้นหากว่าทหารของยูเครนใช้แต่เพียงจรวดแบบ RPG ธรรมดาก็สามารถเจาะรถถังรุ่นนี้เข้าแล้วครับ ซึ่งทางการของรัสเซียนั้นก็คงสูญเสียรถถังหนักจริงๆนะครับถึงได้ไปขุดรถถังแบบ T-55 เข้ามาทำการรบในยูเครนครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ